สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาจ้าง William Shirland กันนะครับเขาอยู่ที่เมือง
Stop bothering me and speak!
โปโตเบล โลครับตรงแคริบเบียน ทาง ปานามานะครับ ทางเชื่อมกัน ก็ เล่นเนื้อเรื่องของลิสก็จะได้ superior mate คนนี้นะครับ William Shirland เป็นหัวหน้านายท้ายเรือนะครับถือหางเสือ
Are you serious
ภาษาอังกฤษที่ใช้ ภาษาที่ใช้ภาษาอังกฤษเลเวล5เลเวลสูงสุดก็ทำให้สามารถลดราคาเวลาเราไปซื้อเมืองที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ราคาดีนะครับ ขายด้วยลดราคาด้วยดูประวัติสักเล็กน้อย William Shirland เป็นนายทหารเรือที่เป็นที่นับถือของกองทัพเรืออังกฤษ มีฉายาว่าสิงโตแห่งท้องทะเล เขาต้องทรมานด้วยความโศกเศร้าและความรู้สึกผิดอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่สูญเสียภรรยาของเขาเอมิเลียเชิร์สแลนด์ และลูกสาวแรกเกิดของเขาที่เกาะเลโอโนกิ ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ และเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งเนื่องจากการปราบปรามที่มากเกินไป แต่ก็ยังได้รับความไว้วางใจจากพระราชินี ดูความสามารถหน่อยครับ ด้านดีด้านไม่ดีก่อนนะครับ Natural Effect เพิ่มพลังการชนเรือ 1% ครับ ด้านไม่ดี ลดการป้องกัน Quarreling ลง 0.3 เน้นชนเรือนะครับ Job Effect เพิ่มการชนเรือแบบ Critical 2.3%
Stop bothering me
เพิ่มการป้องกันเรือ 63 หน่วย เพิ่มการชนเรือแบบ เนี่ยธรรมดานะ 41 หน่วย เพิ่มการชนเรือเป็น 5% เลเวล 70 นะครับ เลเวลต่อสู้ มาดู Character Effect
Are you serious about that?
อันนี้เป็น skill ชนไม่สนใจการป้องกันของศัตรูนะครับ โดยการใช้การชนเรือ เลเวล 1ไอมีค้าขายมาติดมาด้วย ซื้อพวก ware จะได้รับราคาลดลง 1%
Oh,
เพิ่มความเสีย หายจากการชนเรือมีโอกาสเพิ่ม
are you
17.6% เพิ่มอีก 46 หน่วยครับ อันนี้ใส่มาทำไมเนี่ย ป้องกันการถูกขโมยของเป็นภัยพิบัตินะครับ 3.3% เลเวล 90 ไม่ต้องใช้นะ <laughs> เรามียามีของแก้อัตโนมัติอยู่แล้ว potential ก็ทำค่าโปรโมทให้เต็มนะครับ ชนแล้วเกิดติดพิษนะครับ Lethal Poison Lamb เลเวล 1 ลดพลังชีวิตลูกเรือศัตรูลง 10% ตลอดเวลา 3 turn ลดได้สูงสุด 100 เพราะไม่มีเปอร์เซ็นต์แสดงว่าติดแน่นอนเลยชนแล้วติดพิษแน่นอนเลยนะ
Are you
แล้วก็ส่วนนี้จะเพิ่มความเสียหายมีโอกาส 14.8% เพิ่มอีก 40 หน่วยด้วยการชนเรือนะครับ skill ยุทธนาวีชนเป็นกลุ่มครับ Area Quarreling แล้วเราเห็นกันอยู่นะก็มีประโยชน์นะครับชนเป็นกลุ่ม โดนในวงสีฟ้านี่เลยชนเป็นกลุ่ม ชนโดยไม่สนใจการป้องกันของศัตรูเลเวล 2 ครับ
Stop bothering me and
มีโอกาส 19.4% แล้วก็ความเสียหาย 111.4% ด้วยการชนเรือ สู้กันตัวต่อตัวก็ สะท้อนกลับนะครับ Absolute Counter Attack เรามาดู ที
Stop bothering me and speak.
่ ปาร์ตี้นี้เราเจอเขาเนี่ยเราก็ต้องจ้างเลยนะครับผมทำความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว Negotiation 36 ล้านนะครับ เราเลย ใช้เลย ไอ้ยา
Back once you've improved your skill.
เอาอีกรอบครับ32 ล้านครับ <laughs> สองแล้ว1 2 3 4 4เร็ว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 เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว ได้เลยได้อยู่แล้วมันติดค้างอย่างเงี้ย เอ้ William Shirland เมืองโพโตเบลโลนะครับเดี๋ยวเล่นเนื้อเรื่องของลิส ให้ได้ด้วย โอเคครับมีอะไรน่าสนใจผมก็มา ให้รีวิวให้ชมกันนะครับ นิดนึงครับ เมื่อเรา จ้าง William Shirland ได้จะขึ้น flash sale ให้เราเลยนะครับ ขายของอีกแล้วเลยเนี่ย <laughs> เอาทุกอย่างเอาทุกเม็ด <laughs> เกมเหมียวเนี่ย ดูเลยครับนี่ก็เป็นตัว Common Contract ที่เป็นระดับ S ของ William Shirland โดยเฉพาะนะครับ150 ใบนะครับเนี่ยรวมกัน1บวก149แล้วก็เป็นพวกเหรียญพวกอะไรต่างๆ แล้วก็เหรียญระดับ B ระดับ A แล้วมีน้ำยาด้วยนะครับน้ำยาเพิ่มประสบการณ์ โอเคเดี๋ยวดูซิใช้เวลา2 ชั่วโมง ถึงตรงไหนเนี่ย ขึ้นอยู่ไหมเนี่ย ต้องมาหานะครับอยู่ในร้านค้านี้ นี่ไงอ๋อโอเค ใช้200ไม่ใช่200สิ2,010 เพชรแดงครับ2,010 เพชรแดงก็ ไม่ ถือว่าไม่โอเค <laughs> เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าน่าพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า การใช้เพชรแดงก็ถือว่าเป็นมูลค่าเงินอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องไปเปย์มา แต่เราไม่จำเป็นนะ William Shirland เดี๋ยวก็มาที่เมืองโพโตเบลโลเก็บ Common Contract ไปเรื่อยๆ พวกเหรียญพวกอะไรเนี่ย สองชุด2 ชุดอย่างเงี้ย ถ้า2ชุดถ้าจะเอาเหรียญระดับ A เราจริงๆเราขุดก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าเราขุดเราก็ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น แต่ใจร้อนก็อยากได้ก็ แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมมองแล้วว่ามันไม่จำเป็นเราไปได้จาก ในโรงแรม เมืองโพโตเบลโลนี่แหละมาเรื่อยๆก็ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับก็แนะนำกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ